สาธุคุณศาสนาจารย์ดร.วัน เพชรสงคราม จบจากสถาบันศาสนศาสตร์แบปติสต์ประเทศไทย ศาสนาศาสตร์จากรัฐฟลอริดาและเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา อดีตสาธุคุณศาสนาจารย์ดร.วัน เพชรสงคราม เคยดำรงตำแหน่ง ประธานคริสตจักรแบปติสต์ในจังหวัดฉะเชิงเทราประธานสหคริสตจักรแบปติสต์ประเทศไทย ประธานคณาจารย์คริสตจักรแบปติสต์ กรรมการมูลนิธิคริสตจักรแบปติสต์ สาธุคุณศาสนาจารย์ดร.วัน เพชรสงคราม มีผลงานด้านวรรณกรรมคริสเตียนมากกว่า 60 เล่ม และได้รับรางวัลคนดีสังคมไทย จากหนังสือพิมพ์เส้นทางเศรษฐกิจในปี 2003 ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์คริสตศาสนศาสตร์จาก Wycliffe University ปี 2010 รางวัลคนดีคิดดีสังคมดี ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2012 ปัจจุบันสาธุคุณศาสนาจารย์ดร.วัน เพชรสงคราม ดำรงตำแหน่งศิษยาภิบาลอาวุโส คริสตจักรร่มเกล้า และต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับสาธุคุณศาสนาจารย์ดร.วัน เพชรสงคราม